โอเคครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ อยู่กับผมนะครับ Pond Kung Channel นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวเซิร์ฟนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟ Dragon Pocket นั่นเอง แต่ เปลี่ยนเป็นใหม่แล้วนะครับ เป็นคุกกี้อะไรสักอย่างคุกกี้อะไรสักอย่าง นะครับ นี่ก็ ผมได้เป็น game mode นะครับจาก แล้วแต่นะนี่ครับคุกกี้ GM1 นะฮะ FEW อะไรสักอย่าง อันนี้ก็เป็น warp event ครับยังไม่เปิดนะครับ ทางนี้ก็เป็น warp home ที่สร้างบ้าน นะครับก็เดี๋ยวเข้าไปให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูกันหมดก่อน อันนี้คือ warp PVP นะครับ อันนี้คืออะไร ประกาศครับ ช่างมันนะ เข้ามาดูอะไร อันนี้ก็คือส่วนโซนของฟรีนะ นี่ก็ ถ้าใครกระโดดผ่านก็ขอของจากแอดมินได้ มั้งนะ เท่าที่รู้มา อันนี้ก็ เป็นที่ซื้อเพชรซื้ออาหารหาอะไรนะ ขนแกะยังมีครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู เลยดิ Cookie Craft นะ ชื่อเซิร์ฟ market ตลาดนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน โอ๊ย เข้าไป นะครับนี่ก็ เป็นตลาดนะครับอย่าแต่ยัง สร้างไม่เสร็จนั่นเองนะครับนี่ครับ ได้ game mode จากคนนี้ คนน่ารักนะ แต่ นี่ก็ ให้เรากดตรงนี้ นะก็กดไปเฟิบ แค่นี้ครับได้ของมาเลย แต่เงินต้อง ครบนะครับถ้า เงินไม่ครบก็ไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูส่วนต่อไปกันเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราจะไม่บอกนะครับว่าเราอัดคลิปอยู่ ฮ่าฮ่า โอเค ดูส่วน home กันบ้าง นะครับ home แล้วก็ PVP นี่ก็ว่าผมพับปะ โอเค อันนี้ก็ได้เพิ่มมาใหม่นะครับก็ เป็นเปลี่ยน spawn ใหม่ด้วยนะครับมัน และเงินก็ หายหมดเลย จากเยอะๆเนี่ยครับก็ ที่สร้างบ้านของ ผู้เล่นนะครับ โอ้ what the fucking shit โอ้ ค้าง โอเคได้แล้ว โอ้ ทำไม ได้เฮ้ย ครับ พอเรียกครับพอเรียกครับ นี่แล้วแต่นะก็จะมาสร้างบ้านเดี๋ยวให้พีไว้ด้านล่างในคลิปชั่นแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูส่วน PVP กันบ้างเปลี่ยนแปลงไปเยอะ คือเซิร์ฟนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ กับฟริง ไอ้มาเก็ตตลาดแล้วนี่อีเวนต์ใช่ปะ ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู PVP ครับ มีเข้าไปครับ ชุบ นี่นะคือหน้าตาของ PVP อาจจะค้าง เดี๋ยวจะพาไป ตบคนสักคนหนึ่ง เลย มันอยู่ข้างล่างได้ไงใครวะ ใครอะ อ้าว อ้าว What the ฮะ What the fuck โอเคนะครับก็วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืม subscribe นะครับ IP อยู่ตารางคลิปชาเลย นะครับ ออกก่อนได้ออกเลย ไปทำอะไรอ่ะ โอ้ย บ๊ายบายครับจุ๊บๆและอย่าลืมกด Like กด subscribe นะ